ต่อไปหลวงพ่อจะได้ กล่าวคำถาม แต่เป็นคำตอบของญาติโยม ที่ถามหลวงพ่อ ว่า มนุษย์เป็นทุกข์ เพราะหนี้สิน พระพุทธเจ้าช่วยได้หรือไม่ เนี่ยเห็นไหม มนุษย์เป็นทุกข์เพราะหนี้สินพระพุทธเจ้าช่วยเหลือได้หรือไม่ช่วยได้หรือไม่เนี่ย ตรงนี้หลวงพ่อจะอธิบายข้อความให้พวกเราเข้าใจชัดเจนว่า ไม่มีใครที่จะช่วยมนุษย์ได้ เราจะเอาอย่างอื่นมาช่วยมนุษย์ตรงนี้เนี่ยมันช่วยไม่ได้นั่นเห็นไหม พระพุทธองค์จึงต้องเอาคำสอนของพระพุทธองค์นี่แหละนะ เอาคำสอนพระพุทธองค์นี่แหละบอกพวกเราทั้งหลายนั่นแหละนะ ให้รู้จักปลงให้รู้จักวางให้รู้จักอนุเคราะห์ให้รู้จักเกื้อกูลให้รู้จัก ปรับทุกข์ให้แก่กันซึ่งกันและกันเนี่ยมันปรับได้ก็คือมนุษย์ต้องปรับมนุษย์มนุษย์ต้องช่วยเหลือมนุษย์ ตรงนี้พวกเราต้องฟังให้ดีนะ ตอนนี้มวลมนุษย์ของเราเนี่ยมันเป็นเพราะหนี้สินนี่นั่นเองเป็นภัยอันตรายที่มันใหญ่โต อยู่ในโลกของเราเนี่ยมันคับโลกอยู่เนี่ยเห็นไหม ก็คือหนี้สินของพวกมวลมนุษย์นี่เองเป็นบ่อนทำลายความดี เห็นไหมล่ะ ถ้าพวกเราทั้งหลายไม่เข้าใจตัวนี้เราขืนปล่อยให้โลกของเรามีหนี้มีสินกันอยู่อย่างนี้เนี่ยติดหนี้ติดคุณกันอยู่กับโลกอยู่อย่างนี้ บ้านเมืองของเราจะอยู่อย่างไร เห็นไหม คือหลวงพ่อก็เคยเกริ่นให้พวกเราฟังแล้วว่าต่อไปมันจะฆ่ากันกิน ถ้าเราไม่รู้จักแก้กลไกของโลกตรงนี้แล้วเนี่ยอันตรายตัวนี้เป็นอันตรายที่สุดเลยแหละนะเรื่องหนี้สินเนี่ยนะ เรามีเงินมีทองเอาเงินทองมาให้เขากู้ยืมเนี่ย เห็นไหมล่ะ ทีนี้เป็นอันตรายไหมทีเนี่ยนั่น หลวงพ่อเคยบอกพวกเราเลยว่ากรรมเนี่ยมันจะมีทั้งสองฝ่ายเลยนะผู้ให้กับผู้รับเป็นกรรมเท่าเทียมกันบาปกรรมตัวนี้มันเท่าเทียมกัน นั่นเห็นไหม ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วทีนี้ต่อไปเนี่ยเราอย่าให้มันมีหนี้สินนั่นแหละนะ แต่ทีนี้มันเรื่องนี้มันเลยไปแล้วทีนี้มันเลยที่เราจะแก้แล้วแก้ได้แล้วแต่เขาก็แก้ตัวเขาไม่ได้แล้วทีนี้มันเลยไปแล้วทีนี้นั่นเห็นไหม เราต้องเป็นผู้เห็นภัยของโลกจริงๆว่า เราจะช่วยเหลือกันเนี่ยเราจะช่วยได้อย่างไรช่วยมนุษย์ได้อย่างไร นะ แล้วหลวงพ่อจึงจะให้พวกเราเนี่ยเสียสละ นะ เสียสละทรัพย์เสียสละสมบัติเขาเหล่านี้เนี่ย ลงเข้ามาช่วยปลดทุกข์ให้แก่โลกคือปลดหนี้ให้มวลมนุษย์นี่เท่านั้นบ้านเมืองของเราจะไปรอด เห็นไหม บ้านเมืองของเรามันไปไม่รอดอยู่อย่างทุกวันเนี่ยก็คือหนี้สินนี่แหละมันฆ่าตัวตายบ้างโดดน้ำตายโดดเหวตายโดดอะไรตายเพราะความจะยากจนนั่นเห็นไหมเพราะปากท้องเพราะหนี้สินเราเห็นไหม ถ้าพวกเราไม่แก้ปัญหาตัวนี้ให้แก่โลกในตรงนี้แล้วเนี่ยเขาไม่มีสามารถที่ว่าเขาจะมาแก้ได้เลยนะถ้าหากว่าพวกเราไม่ช่วยกันมันจะแก้ไม่ได้ นั่นเห็นไหม หลวงพ่อจึงจะให้พวกเราเนี่ยรู้จักการทานกับพระธรรมนะพระธรรมผู้จะค้ำโลกผู้จะช่วยโลกผู้จะอนุเคราะห์โลกได้นั่นแหละทานกับตรงนั้นนั่นเห็นไหม ทานแล้วทีนี้เราจะต้องเอานำตัวเนี้ยไปปลดทุกข์ ปลดทุกข์ให้ใครเนี่ยปลดหนี้ให้มนุษย์นั่นแหละปลดทุกข์ให้มนุษย์นั่นแหละเนี่ยเขาเรียกว่าปลดหนี้ให้มนุษย์นั่นเห็นไหม ถ้าเราไม่ช่วยเหลือกันแบบนี้ไม่ทำแบบนี้แล้วเนี่ย และเราจะไปช่วยเหลืออะไรว่ามันเป็นบุญแหละ ย้อนถามพวกเราอีกทีหนึ่งว่าให้เราคิดให้ดีนะ แต่ส่วนมากแล้วมนุษย์ของเราเนี่ยมันไม่สนใจเรื่องนี้หรอกนะ มันก็คิดว่ามันไม่ได้บุญนั่นแหละนะ แต่เขายังไม่รู้จักว่าเขาจะช่วยตัวบุญบุญจะช่วยตัวเรานั่นเขาไม่ได้คิดตัวนี้เขาคิดว่าตัวนี้ไม่ใช่บุญนั่นเห็นไหม หลวงพ่อจะชี้ให้พวกเราชัดเจนเลยว่านี่แหละคือบุญใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าพวกเราหันมาช่วยมนุษย์หันมาช่วยเพื่อนของเราตัวนี้ทานกับตัวนี้ให้บุญกับตัวนี้เขาจะส่งบุญให้เราอยู่ตรงนี้ตัวนี้เป็นตัวสื่อ ตัวนี้เป็นตัวส่งตัวนี้เป็นตัวที่ว่าให้บุญแก่เรา คือตัวนี้นะเห็นไหม ทำบุญพระพุทธองค์ก็สอนให้ทำกับมนุษย์มันได้บุญได้บุญอันสูงสุดก็คือทำกับมนุษย์ ไม่ใช่ว่าให้พวกเราไปทำกับหินกับเหล็กอย่างที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยไปสร้างพญานาคองค์ใหญ่ๆก็ไปทำบุญกับพญานาคไปสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็ไปทำบุญกับพระพุทธรูปนั่นแหละนะ นั่น พวกเราไม่หวนกลับมาเห็นตัวบุญจริงๆว่ามันอยู่ที่ไหนนั่นเห็นไหม หลวงพ่อจะบอกพวกเราได้เลยว่าตัวบุญจริงๆคือตัวมนุษย์ นั่นเห็นไหม ถ้าเราทำบุญกับมนุษย์แล้วมันได้บุญไหมแท้ได้บุญเถอะเพราะมนุษย์เขาเป็นคนที่มีบุญ เหล็กหินที่เราไปกราบไปไหว้ตอนนั้นมันไม่มีบุญพวกเรายังไปกราบพวกเรายังไปไหว้พวกเรายังไปยึดว่าเขาจะส่งบุญส่งกุศลให้เรามันส่งไม่ได้ตรงนั้นมันส่งไม่ได้ให้มนุษย์ส่งน่าเห็นไหม ทานกับมนุษย์ทำกับมนุษย์นี่แหละตัวนี้คือตัวบุญอันสูงสุดจริงๆก็คือว่าทำกับผู้มีบุญเขาจะให้บุญแก่เราน่าเห็นไหม แต่เราไปทำบุญกับเหล็กเหล็กก็ให้บุญแก่เราไม่ได้ถ้าเรากลับมาทำบุญกับมนุษย์มนุษย์จะให้บุญแก่เรามันเป็นบุญมันเป็นคุณมันตอบแทนบุญคุณกันได้ก็คือทำบุญกับมนุษย์ น่าเห็นไหม หลวงพ่อจึงจะให้พวกเราเนี่ยรู้จักวางทรัพย์วางสมบัติตัวนั้นเสียสละทรัพย์เสียสละสมบัติตัวนั้น มาช่วยกันปลดทุกข์ให้แก่โลกคือปลดหนี้ให้มนุษย์มันจะถึงยุคถึงศรีวิไล บ้านเมืองจะอยู่เย็นเป็นสุขจะอุดมสมบูรณ์ในการต่อไป มันจะไม่ยากจนอยู่อย่างพวกเราเห็นทุกวันเห็นไหมมันยากจนเพราะมันมีหนี้มันมีสินมันจองกรรมจองเวรมีแต่คนที่ว่า จิตไม่ดีจิตมันชั่วก็เพราะว่ามันติดหนี้มันติดคุณมันหาเงินไปใช้หนี้มันเนี่ยมันเป็นทุกข์เนี่ยทุกข์ของโลกที่มันเป็นภัยต่อโลกอยู่ตรงนี้ก็มันเป็นเพราะเหตุนี้นี่นั่นเอง นะ ตรงนี้ก็ให้พวกเราเนี่ย จงพิจารณา แล้วพวกเราจะเข้าใจ ในเรื่องหนี้สินของมนุษย์ตรงนี้ เราต้องอนุเคราะห์เราต้องช่วยเหลือกันทุกหน่วยทุกฝ่ายทุกหมู่ทุกกอทุกเหล่าแล้ว ก็มาจินมาทานกับพระธรรมผู้จะค้ำโลกผู้จะช่วยโลกผู้จะปลดทุกข์ให้แก่โลกคือปลดหนี้ให้มนุษย์ แล้วให้พวกเราได้อยู่เย็นเป็นสุขนะพวกเราจะได้ศีลพวกเราจะได้ธรรมพวกเราจะได้พ้นโทษพวกเราจะได้พ้นทุกข์ทุกข์จริงไหมทุกข์จริง ปลดจริงไหมปลดจริงหมดทุกข์จริงไหมหมดจริงในปัจจุบัน ตรงนี้ให้พวกเราหวนมาคิดหวนมาพิจารณา เราจะไปอิจฉากันไม่ได้นะไปว่าคนนั้นดำคนนี้ขาวคนนี้สูงคนนี้ต่ำไม่ได้เลยนะไปดูถูกไปนินทาไปกล่าวร้ายไม่ได้เลยนะที่เราจะช่วยโลกนะ ไม่ว่าเขาจะดีหรือว่าเขาจะชั่วเราต้องปล่อยวาง ต้องเป็นผู้ที่ว่ารู้จักปลดปล่อยรู้จักปล่อยวางต้องเป็นคนที่รู้จักโลกโลกก็เป็นธรรมดาตัวนั้นมันเป็นธรรมดาอย่าไปยึดไปติดว่า ถ้าเราให้ไปมันจะเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ก็เราก็อย่าได้ไปคิด ตกอยู่ในธรรมที่ว่ามันเป็นกลางนะเป็นกลางจริงๆที่จะช่วยเหลือโลกช่วยเหลือมนุษย์ได้ช่วยเขาได้นั่นแหละ ต้องให้มีศีลต้องให้มีธรรมต้องให้มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมให้มัน รู้จักทุกข์รู้จักสุขรู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักได้รู้จักเสีย อย่างแท้จริงนั่นเองน่าเห็นไหม เราจึงจะเป็นผู้ที่ว่าช่วยเหลือผู้อื่นได้นั่นแหละช่วยโลกได้นั่นแหละโลกก็คือตัวมนุษย์มนุษย์ก็คือตัวโลกนั่นแหละนะเนี่ยให้ช่วยเขาช่วยตัวนี้มันจะสำเร็จ นะให้ช่วยบุญบุญจะช่วยเรานะ เอาละหลวงพ่อก็ได้กล่าวมา ประมาณสมควรแล้ว สุดท้ายนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน